ป๊าด พี่น้อง น้ำตก งาม สวยงามพี่น้อง น้ำตกนำกันนะพี่น้องเด้อ มาชมน้ำตก งาม ฤดูฝนพี่น้อง งาม ฤดูแล้งก็แบบหนึ่งพี่น้อง เคยลงไปนะ พี่น้องน่าจะเคยเห็นเนาะ นี่ ยามฤดูฝน สวยไปอีกแบบหนึ่ง มาเที่ยวมาชมได้ เยี่ยมเนาะ ไหลแฮงคัก น้ำตกบีผี คอนพะเพ็ง หรือว่าสมพมิตร เขตเดียวกันนะพี่น้องเนาะ สวย ไหลแฮงคักพี่น้อง น่าหวาดเสียวเลย อะไรเนาะ งามบ่ เยี่ยม เยี่ยมพี่น้อง คักหลาย คักหลาย ไหลขนาด บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า